ใครกำลังหามือถือมือ สอง iPhone มือ สอง สภาพดีคุณภาพเยี่ยม แถมผ่อนได้มาได้เลยที่บูธ BaNANA SURE ในงาน Thailand Mobile Expo สองพันยี่สิบสี่ ที่นี่มีทั้ง iPhone และมือถือมือ สอง มากมายหลายรุ่นเลย เลือกเกรดได้ตามที่ต้องการ แถมราคาดีมาก ทั้ง iPhone สิบสี่ Pro Max ความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกเกรด A ราคาเพียง สามหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท หรือจะเป็น iPhone สิบสี่ ความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกเกรด A ราคาเพียง สองหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสาม Ultra ความจุ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์เกรด A ราคาเพียง สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาท Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสอง Ultra ความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์เกรด A ราคาเพียง หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาท ทุกเครื่องผ่านการตรวจสอบและการประเมินโดยผู้เชี่ยวชาญจาก BaNANA มั่นใจในคุณภาพรับประกันเครื่อง หนึ่ง ปี สายผ่อนก็ผ่อนจ่าย ศูนย์เปอร์เซ็นต์นานสูงสุด สามสิบหก เดือนได้สบายๆ กับบัตรเครดิตที่ร่วมบริการ เมื่อช็อปมือถือมือ สอง iPhone มือ สอง สภาพดีคุณภาพเยี่ยม ได้ที่บูธ BaNANA SURE ในงาน Thailand Mobile Expo สองพันยี่สิบสี่ ตั้งแต่วันที่ แปด ถึง สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์